วัตถุที่สว่างและทรงพลังที่สุดในจักรวาลคือควาซาร์ หากพูดถึงความสว่างในจักรวาล หลายๆคนอาจจะจินตนาการไปถึงดวงอาทิตย์หรือดาวฤกษ์ที่สว่างไสวที่ส่องแสงให้เรามองเห็นได้จากพื้นโลก ซึ่งในความจริงแล้วสิ่งที่สว่างและทรงพลังที่สุดในจักรวาลที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเรียกว่าควาซาร์ ย้อนหลังไปเมื่อ หกสิบ ปีก่อน นักวิทยาศาสตร์ได้ไขปริศนาของวัตถุที่ส่องแสงสว่างไสวเจิดจ้าในอวกาศ โดยเบื้องต้นสันนิษฐานว่าบริเวณที่ต้องสงสัยนี้น่าจะมีดาวฤกษ์นับล้านล้านดวงอัดแน่นอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับปริมาตรของระบบสุริยะจักรวาลของเรา จึงทำให้มีความสว่างไสวเป็นอย่างมาก ต่อมาเมื่อได้ทำการศึกษาจึงได้ข้อสรุปโดยเรียกพื้นที่บริเวณนั้นว่าควาซาร์ ซึ่งสาเหตุของการเกิดมาจากการชนกันของสองกาแล็กซี่ทำให้แก๊สจำนวนมหาศาลถูกผลักเข้าไปยังหลุมดำที่อยู่บริเวณใจกลางกาแล็กซี่ ก่อนที่จะปล่อยพลังงานพิเศษออกมาในรูปแบบของรังสีปริมาณมหาศาล